มีพี่น้องอสสอสมหลายท่านนะครับ ได้ดูคลิปของหมอชาติ เรื่องสินเชื่อสุขใจทวีคูณจากบุญเติมนะครับ ซึ่งสิทธิพิเศษสำหรับอสสอสมเท่านั้น ได้ฟังคลิปแล้วก็ทำตามแล้วก็ยัง ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับยังไม่ค่อยเข้าใจ วันนี้หมอชาติมีลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์เอกสารนะครับ สินเชื่อสุขใจทวีคูณนะครับ ซึ่งมีวงเงินให้กับพี่น้องอสสอสม ได้กู้กันนะครับ 20,000 บาทนะครับสำหรับการพิจารณาวงเงินกู้ ขึ้นอยู่กับเอกสารหลักฐานนะครับจะเป็น 5,000 10,000 15,000 หรือว่า 20,000 บาทนะครับท่านก็ ดูรายละเอียดตามไฟล์เอกสารนี้ได้เลยนะครับท่านดาวน์โหลดมาหรือว่ามาปริ้นแล้วก็ค่อยๆอ่านนะครับทำความเข้าใจแล้วก็ บันทึกข้อมูลกรอกข้อมูลตามลำดับเลยนะครับพี่น้องก็จะได้รับการพิจารณาโดยเร็วนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับเป็นเอกสารสำคัญเลยครับที่พี่น้องที่มีความสนใจที่จะกู้เงินจากบุญเติมนะครับวงเงิน 20,000 บาทนะครับก็ สามารถที่จะช่วยบรรเทาเบาบางนะครับแล้วก็ช่วยทำให้เกิดสภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ ในการต่อยอด ในการดำเนินการกิจกรรมบางอย่างที่พี่น้อง ที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำนะครับพี่น้องก็ต้องมีเครดิตนะครับเมื่อกู้เงินแล้วก็ต้อง ใช้เครดิตให้ดีนะครับแล้วก็ คืนเงิน ตรงเวลาด้วยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารมาอ่านแล้วก็ทำตามกันนะครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาพบปะกับพี่น้องแล้วก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
DJ.